สวัดีครับท่านผู้ชมพบกันอีกเช่นเคยครับกับรายการเลิฟทีวีในช่วงทางเลือกสู่ทางรอดกับยาน้ำสมุนไพรหัวรักเสียมกับผมทุกๆวันผมภาวัตหัรรัตครับวันนี้ก็เช่นเดิมครับเราจะพาผู้ที่แชร์ประสบการณ์นะฮะที่ดื่มยาน้ำสมุนไพรของเราแล้วประสบควาสมสำเร็จจากการดื่ม ก็ว่าได้ชีวิตใหม่หลากหลายเลยนะครับไม่ว่าจะทําอาชีพอะไรกันแล้วแต่นะฮะหรือว่าจะเป็นเด็กหรือว่าเป็นผู้ใหญ่นะฮะที่มาดื่มสมุนไพรของเราแล้วมีชีวิตใหม่ที่ดีขึ้นวันนี้เราก็จะได้เชิญออกรายการวันนี้เช่นเคยครับเรามีด้วยกันสองท่านนะครับที่มาร่วมแชร์ประสบการณ์เรามาร่วมอบอกยาน้ำสมุนไพรดีๆพบกับคุณแม่จันดีศรีวัฒนาและก็ คุณลูกผู้ที่มีความการุูามีมีมีความกรุณาที่คุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับกับคุณวันดีศรีวรรณานสวัสดีทั้งสองท่านครับสวัสดีครับครับทั้งสองท่านนี้ก็เพิ่งจะเดินทางมาที่สตูดิโอของเราด้วยวันนี้เดินทางมาจากที่ไหนครับ เราทราบข่าวว่ามาจากจังหวัดด้วยใช่ไหม,มครับคุณแม่จ้่ครับมาจากจังหวัดอะไรครับคุณแม่จังหวัดน้องบัวลําพูโอ้จังหวัดน้องบัวลําพูนะครับวันนี้ก็มาร่วมแชร์ประสบการณ์กับกับเรานะฮะก่อนอื่นต้องขอถามคุณแม่จันดีก่อนนะครับว่า,าคุณแม่ปัจจุบันนี้อายุเท่าไหร่ครับผมห้าสิบเอ็ดอายุห้าสิบเอ็ดปีเนะาะนะฮะป่วยเป็นโรคอะไรมาบ้างครับผมทราบว่ามีหลายโรคด้วยกันเลยมีโรคอะไรบ้างครับผม ดูกทับเส้นแล้วก็ไมเกรนแล้วก็ปวดเส้นนะฮะไมเกรนความดันมีความดันด้วยนะครับผมแล้วป่วยป่วยมานานยังนะฮะอาการที่เป็นเจอมานานหรือยังเป็นพศส4่สี่นี่เองปีพศสองพันห้าร้ยสี่สิบสี่โอ้โหนี่ก็ถือว่าหลายปีนะเป็นสิบเอ็ดปีเลยทีเดียวนะฮะสี่สใช่ไหมฮะสิบเอดปีเลยทีเดียวแล้วอาการที่เป็นแต่ละโรคนี่ไม่ว่าจะเป็นไมเกรนไม่ว่าจะเป็นกระดูกทับเส้น แล้วก็อะไรอีกนะฮะปวดแข้งปวดขาด้วยใช่ไหมฮะมันทรมานไหมกับอาการที่เป็นนะฮะอย่างไมเกรนนี่ทรมานไหมทรมานมากจ้ะอาการมันเป็นยังไงที่ว่าทรมานเวลามันปวดหัวมาอมมองใครไม่ได้แล้วก็ก้มหัวดันอย่างเดียวกมหัวดันอย่างเดียวเราทรมานมากชีวิตนี้นี่เอาไม่เอาแล้วจะไม่อะไรก็ไม่เอาแล้วไม่เอาตายได้อย่างเดียวตายได้อย่างเยโอ้ทรมานมากเลยนะดังนั้นนะแล้วที่ว่าเป็นกระดูกทับเส้นล่ะครับเป็นยังไงบ้าง เวลาปวดนี่ครับก็จะไม่ไปที่ไหนล่ะครับมันจะปวดช่วงหลังนี่ใช่ไหมฮะปวดปวดไปไหนมาไหนได้ไหม ไม่ได้ละถ้าปวดอ่ะปวดแรงมากเลยล่ะปวดแรงมากเลยนะฮะนอนนอนยางเดียวครับก็เป็นอยู่อย่างนี้ประมาณสักสิบสปีมาแล้วเหรอฮะหรือยังไงจ้าแล้วรักษาตัวเองยังไงคุณแม่ก็ไปคลินิกบ้างก็ไปโรงพยาบาลบ้างถ้ามีตังค์ลูกส่งเพืให้ก็ไปคลินิกลูกไม่ส่งก็ไปโรงพยาบาลอย่างนี้แหละโอ้แล้วอาการเป็นยังไงมันดีขึ้นไหมรักษามาเป็นสิบสีอปีกินยาลงไปก็หายปั๊บพอหมดยาก็เป็นอีกอย่างนี้หละก็เป็นเป็นหายอยู่อย่างนี้แล้วคิดว่าตัวเองจะมีหวังที่จะหายไหมชีวิตนี้ ไม่มีหวังเลยแต่หมอเขาก็แนำอย่างเดียวพายอย่างเดียวก็กลัวเดินไม่ได้ชอบสนุกด้วยไม่ยอมก็ไม่ยอมค่มมากลัวเดินไม่ได้ผ่าแล้วกลัวเดินไม่ได้ก็รักษาตัวเองกอ็บ้านเราก็คือรักษาตามมีตามเกิอดอย่างนี้ผมพูดถูกไหมนะครับแต่ก็ยังไม่ได้ดีขึ้นเนาะโอ้แล้วเป็นอย่างนี้มาเป็นสิบสีปีเลยนะครับแล้วทําไมยังไงถึงได้มาเจอยาน้ําสมุนไพรผู้รักเสียมครับก็ปวดมาก ก็นอนเป็นไข่อยู่ยในห้องเลยก็บอกว่าพวกเอ้ยมันจะไปหายาอะไรมาให้กูกินมันก็ไปหาเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะได้มาเผาผีกูได้บอกว่าอย่างนี้ s <S บอกกันลูกสาวจ้ะเออไม่งั้นกูตายแน่จะรอให้กูตายก่อนหรือไงอย่าอ,อก็บอกลูกว่าเดี๋ยวเธอแม่เดี๋ยวหนูนจะไปหายา มารออยู่กับทิศหนึ่งเขาบอกว่าเจอยา,ยายแล้วนะี๋ยวน้องโทนอนุ้ส่งไปให้เขาก็บอกว่าเดี๋ยวเราสอบถามคุณวันทาใช่ไหมฮะวันทาหรือคุณปุ๊กนั่นเองนะฮะว่าเอ๊ะแล้วามาเจอยาน้ำสมุนไพรหววลักเสียมยังไงก็มีพี่สุพันธ์โสนาชัยอะค่ะก็พี่สุภวิทย์วงหาจักค,ะค่ะครับอ๋อแนะน<ม>ําให้รู้จักก,กับยาน้ำสมุนไพรค่ะบอกว่า ยาดีนะรัครับเข้ามาดูเข้ามา่อแม่หนูว่ะไม่สบายมาปรึกษาพี่เขาครับแล้วก็ว่าเออมันก็เห็นคนเท่าคนแก่มาเยอะครับจหนูก็เลยบอกว่าเออมันดีจริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่แล้วเชื่อเขาเหรอหนูก็ต้องลองค่ะต้องลองเพราะว่ารักษามานานแล้วสงสารแม่ แม่ก็บอกว่าจะรอมาเผาแม่หรอคําพูดนี้ท่านผู้ชมครับเสียแทงใจของจริงนะฮะแล้วก็ไม่มีเงินด้วยนะคะช่วงนั้น<ช>แคกก่กระปุแกแค่ช่วยเหลืออืที่ผมพูดว่ากัตันอยู่ในวันนี้เนี่ยผมผมเชื่อได้เลยว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับมื่แม่ได้กินขวดแรกแม่ก็บอกเออมันก็โอเคนะแต่ทีแรกแกก็ หน้าผากคือว่าแกเป็นไมเกนใช่ไหมคะมันก็ยืดบวมเหมอกก็บอกว่าแม่ไม่ต้องตกใจนะเพราะว่ามันจะกระทุนโรคอะรับตามยามันดีจริงอ่ะมันต้องออกมามันต้องไล่โรคอ่ามันต้องออกมาให้เห็นสื่อให้เห็นเลยใช่ไหมฮะแล้วได้ประมาณสักอาทิตย์นึงแม่ดูบอกว่าเออยามันดีจริงเนาะอาทิตย์เดียวเองเหรอคุณแม่แะอือหอ ตอนที่ส่งลงไปให้ใช่ไหมเพราะว่าพวกนี้เองนี่อยู่ที่กรุงเทพ<ร>ใช่ไหมแล้วก็ส่งไปให้คุณแม่ที่น้องบวัวลํ<ร>าพูน้องคุณแม่ก็ <c oughs> คุณแม่ก็ได้ทาน <c oughs> ยาเลยนะฮะแต่อทิตยตเดียวที่คุณแม่ทานนี่มันเปลี่ยนเยอะขาานาดไหนคะคุณแม่ก็เดินได้ตั้งไกลนี่ไปไปทุ่งนาก็เดินไปได้ก่อนนี้เดินไม่ได้นะต้องพักไปเรื่อยๆถ้าไม่พักก็ต้องพลลลุงเกิดอไปทางนี้ก็นอนไปเลยหรืออะไรไปเลยใช่ไหมฮะ ช่วงที่ดื่มไปแค่อาทิตย์เดียวนี่อาการมันเปลี่ยนทําให้แม่เป็นยังไงบ้างก็ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่ปวดแล้วก็เดินไปไหนก็สบายโอ้โหดีใจไหมดีใจไหมตอนนั้นอธิษ์เดียวเนี่ยฮะดีใจดีใจมากๆเลยออท่านผู้ชมครับน่าพิจิตร์แท้จริงแล้วหลังจากนั้นก็ทานต่อเรื่อยๆใช่ไหมฮะทานต่อเรื่อยๆแล้วดีขึ้นเรื่อยๆไหมฮะดีขึ้นเดี๋ยวนี้มาทํางานนลูกตอนนี้ทำงานด้วยโอ้แล้วทานไปกี่ขวดครับคุณแม่ทานไปทั้งหมดกี่ขวด หกที่หกทิศหกขวดแล้วตอนนี้ดีหกขวดเข้าไปแล้วใช่ไหมส่งให้คุณแม่ทานหกขวดแล้วใช่ไหมฮะตอนนี้คุณแม่ทํางานด้วยนะฮะทํางานก่อสร้างอยู่กับน้องสาวนี่ถ้าประเด็นก่อนหน้านี้ไม่ได้คิดว่าตัวเองจะทํางานได้เลยแต่วันนี้เราทางานก่อสร้างได้เรียบร้อยแล้วโอ้โหเชื่อไหมว่าตัวเองดีขึ้นเพราะยาสระน้ำสูุนไทยพุทธเสียมมั่นใจไหมมั่นใจค่ะโอ้โหสุดยอดจริงๆนะท่านผู้ชมครับสุดยอดจริงๆนะฮะผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงต่อแล้วคือดีใจแทนจริง กับที่แม่พูดว่าเป็นสิบสิบปีเนาะที่อาการที่ตัวเองเป็นนะครับแล้วก็มาเจอเหตุการณ์อย่างนี้แล้วมาดีดีขึ้นอย่างนี้อาการไมเกรนตัวนี้ถามทวนคุณแม่อีกทีหนึ่งอาการไมเกรนเป็นไงฮะตอนนี้มีไหมไม่มีแล้วค่ะไม่มีเลยไม่ปวดหัวไม่อะไรเลยโล่งเลยนะโอ้โหสุดยอดจริงๆนะฮะแล้วอาการกระดูกทับเส้นนะฮะปวดหลังปวดหลังก็หายหายไปเลยจ้ะหายเลยค่ะแม่ หมอก yup. ็ไม่ได้ไปเลยไม่ได้ไปเลยถ้าไม่หายคงทํางานก่อสร้างไม่ได้โอ้โหนะครัผมไม่รู้จะพูดยังไางสุดยอดจริงๆนะครับกับยาน้ำสมุนไพรฮวารักเสียวันนี้อยากให้แม่กล่าวทิ้งทวนตรงนี้สักนิดหนึ่งกับคนที่มีอาการคล้ายๆกับคุณแม่หรือมีโรคที่เป็นเหมือนคุณแม่เลยเนี่ยอยากจะให้เขาได้มีความมั่นใจกับยาน้ำสมุนไพรตรงนี้คุณแม่อยากจะฝากอะไรถึงเขาสักนิดหนึ่งครับผมก็ฝากให้ทุกท่านที่เป็นโรคอะไรทุกอย่างเลยขอให้หันหน้าเข้ามาหายา มารักเซมบริษัทเรอยบยูก็มาดูด้วยตัวท่านเองท่านคงเข้าใจเองอะ้ค่ะครับผมโอ้โหสุดยอดจริงๆนะฮะผมก็ปติแทนด้วยและอีกนิดนึงครับผมนะเพราะว่าทราบว่าคุณวันทาเองก็มีภาวะของการเป็นตกขาวค่อนข้างรุนแรงด้วยใช่ไหมฮะที่เป็นนะครับมันเป็นยังไงบ้างนะครับก็มันมันคันด้วยค่ะครับผมครับคันแล้วทีนี้ตกออกมาเยอะไหมแล้วมีอาการคันอย่างเดียว แล้วทําให้เราดํารงชีวิตเป็นยังไงบ้างก็ไปหาหมอเขาให้ยาให้ยาสอดมาครับครับแล้วเป็นยังไงฮะดีขึ้นไหมก็ไม,ไม่หายอะคะอ่ะก็พอดีก็ส่งยาไปให้แม่ได้แล้วแต่เราจะยังก็เก็บเงินกเก็บเงินเลออยู่นี้ค่ะก็มีไรายได้ก็ อ๋อมาทําธุรกิจกับบริษัทเริ่มอยู่ด้วยโอ้โหทีแรกก็เปิดร้านเสริมสวยอะค่ะครับครับแต่มาเจอยาสมุนไพรจีนวอลเซียมครับครับตอนแรกคือช่วยแม่เราเราก็เชื่อใจแล้วว่ายาตัวนี้มันดีโอูก็เลยปิดร้านปิดร้านมาทำวอเลเซียมอย่างเดียวครับแล้วกลับมาที่อาการที่ว่าตกขาวรุนแรงเป็นยังไงบ้างครับก็หลังจากทานเข้าไปแล้วดีขึ้นไหมดีขึ้นค่ะดีขึ้นเยอะไหมฮะดีขึ้นเยอะค่ะจากที่ตกเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็หาย หายเลยไม่เป็นมาอีกนะฮะตอนนี้ยังเป็นอยู่ไหมไม่เป็นค่ะตอนนี้ตอนนี้ไม่เป็นเลยค่ะโอ้โหแล้วดื่มดื่มเยอะไหมหนูกินตอนนี้หนูกินฮอเดอเซียมฮอเดอร์จูด้วยช่วงที่เป็นตกขาวอ๋อฮอเดอรจูก็คือกล่องแดงนี่ใช่ไหมฮะอ๋อก็คือทานคู่กันอ่าแล้วก็ดีดีดีขึ้นค่ะอืมฮึ่ตอนนี้ก็ไม่มีแล้วค่ะไม่มีคือปกติเลยโอ้โหดีใจด้วยจริงๆนะฮะดีใจด้วยจริงอะฝากอะไรถึงท่านผู้ชมสักนิดหนึ่งครับก็ยาสมุนไพรจีนฮอดอร์เซียมก็เป็น ที่ช่วยชีวิตคนได้เยอะค่ะครับจากอันดับแรกหนูก็ช่วยแม่หนูแล้วก็พ่อหนูอีกคนหนึ่งที่ไม่เคยกินยาตัวไหนเลยพ่อก็ป่วยเหมือนกันเหรอครับพ่อหนูโอ้โหแต่ท่านไม่เคยเข้าโรงพยาบาลเลยครับครับครับ,รบแต่ตอนนี้หนูก็บอกพ่อพ่อหนูบอกว่ามันแพงให้แม่กินคนเดียวเถรอครับหนูบอกว่าไม่เป็นไรค่ะลูกทำเลิบยูลูกมีไรายได้เพราะยามันเป็นตัวนำ มันตัวมันขายตัวมันเองหนูก็บังคับให้พ่อหนูกินเลยครับพ่อหนูก็ไปยกของหนักอะขายยกไม้แล้วก็หลังแกก็เขาเรียกว่าอะไรนะที่มันมันไม่ตรงอะจานยาหลัง,ลง,ลงแล้วก็หายแล้วค่ะตอนนี้หนูส่งยาไปให้สองขวดตอนที่หายแล้วค่ะพ่อหนูก็เลยบอกว่าลูก แล้วเมื่อไหร่จะส่งมาให้พ่ออีกครับทั้งๆที่แกไม่เคยไปหาหมอแล้วแกไม่เคยกินยาอะไรเลยค่ะครับตอนนี้ก็กินทั่วลักเซียมเลยโอ้โหทั่วลักเซียมเป็นยาสมุนไพรที่ช่วยชีวิตคนได้จริงๆค่ะหนูให้ล้านเปอร์เซนต์เลยค่ะโอ้โหขอบคุณมากๆนะขอบคุณมากๆครับขอบคุณทั้งสองท่านแล้วก็ขอขอบคุณแมนะโอกาสนี้ด้วยนะฮะขอบคุณมากๆครับนะฮะก็อีกสองท่านนะครับวันนี้นะครับที่มาร่วมแชร์ประสบการณ์ดีๆ กับบริษัทเลิฟยูประเทศไทยนะฮะกับรายการเลิฟทีวีในช่วงทางเลือกสู่ทางรอดนะครับท่านใดที่สนใจอยากจะทราบข้อมูลเพิ่มเติมหรือต้องการข้อมูลที่ชัดเจนเพิ่มมากขึ้นโทรมาตามเบอร์นี้ได้เลยนะฮะโทรมาตามเบอร์นี้ได้เลยเราขึ้นโชว์อยู่ตรงนี้อยู่แล้วตลอด24ชั่วโมงเลยเรามีคอนเซ็นเตอร์ไว้บริการอยู่แล้ววันนี้ครับเหนือสิ่งอื่นใดของท่านที่นั่งมาพูดอยู่ในวันนี้ก็ไม่เท่ากับว่าเราได้ทดลองด้วยตัวของท่านเอง วันนี้เวลาหมดหมดเวลาขออน,นุญาตลาเพียงแค่นี้สวัสดีครับ